สวัสดีครับวันนี้นะครับวิทย์อยากจะมาแชร์วิธีการนะครับหาตัวเองไม่เจอนะครับไม่รู้ว่าพรสวรรค์ของตัวเองในการสร้างเส้นทางในตัวเองคืออะไรแล้วก็ใช้ชีวิตแบบน่าเบื่อมานานหลายปีและอยากจะเปลี่ยนแปลงเนี่ยควรจะทำอะไรนะครับวิธีหาพรสวรรค์ของตัวเอง โอเคก่อนอื่นเลยนะครับผมขอบอกเลยว่าคนเราเนี่ยการที่ไม่รู้จักตัวเองหรือว่าไม่รู้ว่าตัวเองมีความสามารถอะไรอยากจะเป็นนักธุรกิจอยากจะเป็นนายตัวเองแต่ก็ไม่รู้ว่าจะไปทำอะไรดีไม่ใช่เรื่องแปลกไม่ใช่เรื่องผิดไม่ใช่ความผิดของคุณด้วยนะครับแล้วมันเป็นความผิดของใครล่ะผมกล้าโบยเลย 100% เป็นความผิดของระบบการศึกษาไทย ระบบการศึกษาไทยเนี่ยนะครับณปัจจุบันนี้เนี่ยในบรรดาประเทศที่อยู่ในเอเชียนะครับรั้งท้าย คำว่ารั้งท้ายในที่นี้อย่ามาพูดนะครับว่าโอ้โหดีนะเราไม่ใช่ที่โหลเรายังมีประเทศที่แย่กว่าเราไม่เอานะครับระบบการศึกษาไทยตอนนี้นะครับขอสารภาพเลยว่ามีปัญหาขนาดหนักเพราะว่าระบบการศึกษาที่ดีควรจะเป็นระบบที่ทำให้นักเรียนนะครับเมื่อเข้าไปอยู่ในระบบแล้วมีความมั่นใจมากยิ่งขึ้นมีความเก่งกล้าสามารถมากยิ่งขึ้นมีความเชื่อมั่นในการตัดสินใจเลือกทางเดินให้กับชีวิตตัวเองมากยิ่งขึ้นแต่ณปัจจุบันนี้ระบบการศึกษาไทยทำในสิ่งที่ตรงข้ามกันหมดเลย คือแทนที่ทำให้เด็กมีความมั่นใจมากยิ่งขึ้นกลับกดให้เด็กมีความเชื่อมั่นน้อยลงแทนที่จะให้เด็กมีกิจกรรมในการค้นหาตัวเองกลับเอาวิชาการมาเป็นตัววัดว่าใครสมควรที่จะเป็นอะไรทำอะไรและมีอนาคตแบบไหนระบบการศึกษาไทยไม่เปิดโอกาสให้ เราค้นหาตัวเอง เราก็เลยติดนิสัยมาครับนิสัยที่ว่าอ๋อเขาสั่งให้เราเป็นอะไรเราถูกโปรแกรมให้เป็นอะไรเราต้องใช้ชีวิตแบบนั้นชั่วชีวิต แล้วคุณลองคิดดูสิครับว่า16 ปีเต็มๆมาตั้งแต่อนุบาลจนถึงมหาวิทยาลัยคุณอยู่ในระบบที่มันมีวิธีคิดแบบนี้ มันน่าแปลกตรงไหนที่คุณจะไม่รู้จักตัวเองแค่คุณประกาศว่าคุณอยากจะเป็นนายตัวเองคุณอยากจะเป็นนักธุรกิจคุณไม่ชอบทำงานประจำแค่นั้นแหละครับมันก็จะมีคนมาสาดกระหน่ำใส่คุณเต็มไปหมดเลยว่าเป็นพวกเหยียบขี้ไก่ไม่ฟอไม่เอาไหนไม่ได้เรื่องคนส่วนใหญ่เนี่ยเลยใช้ชีวิตกับความกลัวที่จะเปลี่ยนแปลงและไม่กล้าไล่ล่าความฝันของตัวเอง ดังนั้นเนี่ยถ้าคุณเป็นคนหนึ่งนะครับที่ตอนนี้รู้สึกว่าเฮ้ยการทำงานประจำเนี่ยมันไม่ใช่เวที่ต้องการแล้วก็ไม่อยากจะใช้เวลาถึง30 ปีเต็มๆเพื่อไปค้นพบว่าโอ้โหกูเป็นคนแก่ที่ไม่มีความสุขในชีวิตเลยผมมีวิธีนะครับที่จะทำให้คุณเนี่ยค้นพบพรสวรรค์ของตัวเองและเอามาสร้างธุรกิจแต่ก่อนอื่นผมขอล้างความเชื่อเก่าๆก่อนแล้วกันว่าคนที่จะทำธุรกิจได้คือคนที่ค้นพบสิ่งที่ตัวเองรักทฤษฎีนี้นะครับมันไม่ได้เป็นความจริงเสมอไปเพราะคนเราแท้ที่จริงแล้วนะครับเราไม่ได้อยากเป็นนักธุรกิจ เราไม่ได้อยากเป็นนายตัวเองเราไม่ได้อยากเป็นเพราะอยากเป็น เราไม่ได้อยากเป็นนักธุรกิจ เพราะเราอยากเป็นนักธุรกิจเราไม่ได้อยากเป็นนายตัวเองเพราะเราอยากเป็นนายตัวเองแต่ในความเป็นจริงนะครับอีกทฤษฎีหนึ่งที่ผมค้นพบหลังจากการลาออกจากงานนะครับก็คือเราอยาก เป็น นาย ตัว เองเพื่อ ให้ ได้ ชีวิต ในแบบที่ เราต้องการ เราอยากเป็นนายตัวเองเพื่อให้ได้ชีวิตในแบบที่เราต้องการตรงนี้แหละเป็นประเด็นสำคัญที่ระบบการศึกษาไม่เคยสอนผู้ใหญ่และระบบการศึกษานะครับเขาจะสอนว่าทำงานให้หนัก ทำงานให้หนักเลยทำงานให้เต็มที่มาก่อนเจ้านายกลับทีหลังเจ้านายทุ่มเทอย่างบ้าคลั่งแล้วเมื่อคุณแก่คุณค่อยเอาเงินไปซื้อความสุขอ๋ออยากไปเที่ยวต่างประเทศเหรอทำงานก่อน30ปีแล้วค่อยไปเที่ยวต่างประเทศมันไม่หนีไปไหนหรอกแต่เงินเนี่ยมันหายากก็เพราะว่าเรามีความเชื่อกันแบบนี้ครับเราถึงไม่สามารถค้นหาตัวเองเจอแต่ถ้าคุณเปลี่ยนความเชื่อสมัยเราไม่ได้หาเงินเพื่อที่จะได้กลายเป็นคนร่ำรวยแต่เราหาเงินเพื่อให้ได้ใช้ชีวิตในแบบที่เราต้องการคุณจะเริ่มค้นพบคำตอบงานที่ดีที่สุดในโลกนะครับเท่าที่ผมได้ยินคำตอบมาและคำตอบเนี้ยตรงใจที่สุดซึ่งมาจากหนังสือ The 4 Hour Work Week นะครับงานที่ดีที่สุดในโลกคืองานที่ทำให้คุณเนี่ยได้เงินเยอะ ได้ เงิน เยอะ และใช้เวลาให้น้อยที่สุด ทำไมเราต้องใช้เวลา8ชั่วโมงต่อวันในการทำงานมีใครบัญญัติไว้หรือคำตอบก็คือมันไม่มีใช่ไหมนะครับดังนั้นเนี่ยงานที่ดีที่สุดในโลกสำหรับคนส่วนใหญ่ 90% นะครับคืองานที่ได้เงินเยอะแล้วใช้เวลาให้น้อยที่สุดคุณอาจจะมองว่าโอ้โหวิทย์สอนอะไรเนี่ยโอเคผมจะขอเอา case study ของผมจริงๆนะครับมาเล่าให้ฟังแล้วกันตอนที่ผมทำงานประจำเนี่ยนะครับผมเป็นมนุษย์เงินเดือนค่าตัว 13,000 บาท 13,000 บาทผมเนี่ยเฝ้านะครับใฝ่ฝันว่าวันหนึ่งถ้าเราเป็นนายตัวเองนะโอ้โหเดี๋ยวเราจะมีบ้านมีรถเราจะซื้อแม่งทุกอย่างที่เราอยากจะได้นะครับเอามาอวดชาวบ้านแต่3ปีผ่านไปผมก็ยังคงทำงานประจำสิ่งเดียวที่เปลี่ยนแปลงนะครับก็คือผมมีเงินเดือนมากยิ่งขึ้นผมมีเงินเดือน 24,000 บาท แต่สถานภาพของผมก็ยังไม่ได้เปลี่ยนแปลงผมยังไม่ได้เข้าใกล้คำว่าเจ้าของธุรกิจเลยแม้แต่คำเดียว ทำไมลองมาดูนะครับนี่คือโต๊ะทำงานของผมและนี่คือเพื่อนร่วมงานนี่ เพื่อนร่วมงานนะครับในแต่ละวันคุยกันแต่เรื่องเฮ้ยโทรศัพท์ออกใหม่โอ้โหโทรศัพท์ออกใหม่สวยมากโอ้ยราคา 20,000 กว่าเฮ้ยกล้องออกใหม่เจ๋งมากๆเลยตัวนี้มีฟังก์ชันนู่นหาเหวอะไรก็ว่าไปเฮ้ยนี่สถานที่ท่องเที่ยวที่โอ้โหมันยอดเยี่ยมมากค่าพักถูกมากเฮ้ยมีโปรโมชั่นของร้านอาหารนี่น่ากินน่าอร่อยนี่คือสิ่งที่ผมเจออยู่เป็นประจำ ผมอยู่ในสังคมที่พูดกันแต่เรื่องของการใช้เงิน มันก็ไม่แปลกใช่ไหมนะครับที่เราจะคุยกันถึงเรื่องของความสุขจากการใช้เงินแต่พอผมตกงานแล้วผมได้เปลี่ยนสังคมนะครับปรากฏว่าสังคมของการเป็นนายตัวเองอะครับ เรื่องที่เขาคุยกันเนี่ยเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับการหาเงินทั้งนั้นเลยเฮ้ยตอนนี้มีหนังสือเล่มนี้เจ๋งมากเป็นหนังสือเกี่ยวกับการออกแบบไลฟ์สไตล์ที่ยอดเยี่ยมพร้อมกับธุรกิจที่อยากจะทำเฮ้ยมีหนังสือเล่มนี้ที่เขาสร้างสอนสร้างกระแสเงินสดให้กับตัวเองเฮ้ยมีหนังสือเล่มนี้ที่เขาบอกว่านักธุรกิจส่วนใหญ่ต้องอ่านเฮ้ยนี่ตอนนี้นะไอ้นู่นไอ้นี่ไอ้นั่นเนี่ยมันทำเงินได้เท่านี้ต่อเดือนนะ เห็นไหมครับการเปลี่ยนสังคมเนี่ยมันทำให้ผลลัพธ์ในการใช้ชีวิตเปลี่ยนด้วยแล้วผมเนี่ยซึ่งเป็นคนที่อยู่ตรงกลางของกลุ่มคนเหล่านี้ผมก็จะได้ยินเรื่องราวต่างๆมากมายเลยครับว่าเฮ้ยบนโลกนี้มันมีการทำเงินแบบไหนบ้างสังคมของการเป็นนายตัวเองคุยกันเรื่องการใช้เงินน้อยมากแต่คุยกันเรื่องการหาเงินน่ะเยอะมากๆแล้วก็ความสุขของชีวิตเนี่ยครับเยอะมากๆดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดสมมุติว่าคุณเนี่ยณตอนนี้นะครับคุณไม่รู้ว่าตัวเองอยากจะทำอะไรอยากจะเป็นอะไรมี2คำถามที่ผมอยากจะให้คุณถามตัวเองนะครับ1ก็คือคุณต้องการไลฟ์สไตล์แบบไหน ไลฟ์สไตล์แบบไหนนะครับ ไลฟ์สไตล์เนี่ยบางทีเนี่ยมันอาจจะไม่ได้เป็นการท่องเที่ยวต่างประเทศไม่ได้เป็นการมีรถหรูหรือมีบ้านหรูก็ได้วันที่แม่ของผมเป็นมะเร็งอ่ะแล้ววันที่ผมตัดสินใจลาออกจากงานตอนนั้นไลฟ์สไตล์ของผมง่ายมากเลยครับผมต้องการหาเงินยังไงก็ได้ที่อยู่บ้านไม่ต้องออกไปข้างนอกไม่ต้องไปผจญภัยกับรถติดเพื่อที่จะได้มีเวลาอยู่กับคนที่เรารัก24ชั่วโมงก่อนที่เขาจะไม่อยู่กับเราชั่วชีวิต นะครับดังนั้นเมื่อผมได้ไลฟ์สไตล์ที่ต้องการแล้ว1เลยผมมีความสามารถอะไรผมมีความสามารถในการทำงานดีไซน์2ผมรู้วิธีการทำเงินอะไรบ้างผมไม่รู้วิธีการทำเงินอะไรเลยแต่ผมเห็นเซลล์ที่ทำงานที่ออฟฟิศเนี่ยนะครับเขาขายงานให้ลูกค้าเนี่ยลูกค้าไม่เคยเข้ามาที่ออฟฟิศเลย เซลล์เนี่ยออกไปหาลูกค้าที่ออฟฟิศของลูกค้าเสมอผมก็เลยคิดเอาเองว่าอ๋อตอนนั้นเนี่ยถ้าเราสามารถทำเงินนะครับได้มากกว่าเดือนละ10,000เดียว ผมรอด ผมไม่จำเป็นต้องมีออฟฟิศผมไม่จำเป็นต้องมีสถานที่ในการทำงานผมไม่จำเป็นต้องมีลูกน้องผมทำงานด้วยตัวคนเดียวผมก็เริ่มจากการหยิบโทรศัพท์โทรไปหาลูกค้านะครับจากเอาเบอร์จากอินเทอร์เน็ตนี่แหละนะครับแล้วก็บอกกับเขาว่าเราเนี่ยครับเป็นฟรีแลนซ์เป็น graphic design สนใจอยากจะจ้างเราทำงานไหมถ้าคุณจ้างผมทำงานนะคุณไม่ต้องเสียตังค์ซื้อคอมพิวเตอร์ไม่ต้องหักค่าประกันสังคมอยากไล่ออกก็แค่เลิกจ้างไม่ต้องมากลัวว่าจะมีปัญหากับนายจ้างระหว่างลูกน้อง ช่วงแรกเนี่ยนะครับผมโทรศัพท์ไปหาองค์กรใหญ่มากโอ้โหอย่าให้บอกชื่อเลยครับรับรองว่าคุณอ้าปากค้างว่าไม่เจียมตัวแน่นอนแล้วก็แน่นอนครับว่าไม่ได้งานแต่พอผมมาคิดกลับกันนะครับว่ามีคนแบบไหนบ้างที่ต้องการจ้างเรา ผมก็ค้นพบว่าเจ้าของ SME ส่วนใหญ่เนี่ยอยากจะได้งานมากกว่าอยากจะได้ลูกจ้างผมจึงนะครับเปิดประกาศรับสมัครงานพวกเว็บไซต์ graphic design ต่างๆเนี่ยว่ามีใครบ้างที่สมัครรับ graphic design เข้าทำงานประจำแล้วก็โทรศัพท์ไปพร้อมกับบอกว่ามีคุณสมบัติตามที่พี่ต้องการทุกอย่างแต่จะไม่เข้าออฟฟิศขอเข้าออฟฟิศสัปดาห์ละครั้งได้ไหมถ้าไม่พอใจเลิกจ้างได้ทันทีลองจ้างผมสักเดือนก่อนสิ นะครับด้วยการทำอย่างนั้นเนี่ย3เดือนแรกนะครับผมมีรายได้เนี่ยรวมกันประมาณ 1,600 บาทแต่หลังจากที่เดือนที่4เป็นต้นไปนะครับจนถึงปัจจุบันนี้รายได้จากการทำ graphic design โดยที่ไม่ต้องเข้าออฟฟิศและไม่เคยมีออฟฟิศเลยเนี่ยก็ไม่เคยน้อยกว่าเงินเดือนอีกเลยผมได้เงินนะครับแล้วก็ได้ใช้ชีวิตอยู่กับคนที่เรารักด้วยตอบโจทย์ชีวิตตัวเองนี่คือพรสวรรค์หรือเปล่า เห็นไหม การทำธุรกิจไม่ใช่ทำเพื่อเงินแต่เป็นการทำเพื่อให้คุณได้ชีวิตในแบบที่คุณต้องการทุกวันนี้ผมอยู่กับแม่ตลอดเวลานะครับแม่อยากไปไหนผมพาไปแม่อยากกินอะไรโอเคไปซื้อให้ทำหน้าที่ลูกที่ดีด้วยตัวเองตลอดเวลา โอเคนี่คือการบ้านข้อแรกคุณจะต้องกำหนดไลฟ์สไตล์ของคุณให้ได้ก่อนว่าคุณต้องการชีวิตแบบไหน ข้อที่2นะครับคุณกำลังอยู่ในสังคมที่พูดแต่เรื่องการใช้เงินหรือคุณกำลังอยู่ในสังคมที่พูดแต่เรื่องของการหาเงิน คุณกำลังอยู่สังคมไหนครับ นายหุยมีไอ้นู่นออกใหม่ไอ้นี่ออกใหม่เฮ้ยสุดยอดไปเลยหุยไอ้นั่นเยี่ยมมากนายเฮ้ยตอนนี้ไอ้นู่นมาทำเงินได้แบบนี้มีหนังสือแบบนี้นะเฮ้ยคลิปนี้นี่คือเป็นคลิปที่ดีฟังแล้วจะสร้างแรงบันดาลใจในการสร้างเส้นทางในตัวเองได้อย่างแน่นอน คุณอยู่ในสังคมแบบไหนอยู่ถ้าคุณอยู่ในสังคมแบบแรกคือมีแต่เรื่องของการใช้เงิน คุณหาวิธีเปลี่ยนได้ไหมครับ เปลี่ยนมาอยู่ในสังคมที่พูดแต่เรื่องของการหาเงินแน่นอนครับการเป็นนายตัวเองถ้าพูดแต่เรื่องหาเงินอย่างเดียวมันก็โคตรน่าเบื่อเลยนายตัวเองหลายคนนะครับเขาสอนเรื่องของการเป็นนายตัวเองเนี่ยปากเปียกปากแฉะแล้วดังนั้นถ้าคุณไปถามว่าพี่ครับผมจะหาเงินยังไงเขาก็เบื่อที่จะพูดแล้วครับ พรสวรรค์ไม่ใช่เรื่องของความสามารถในการทำเงินพรสวรรค์นะครับไม่ใช่เรื่องของการทำเงินแต่พรสวรรค์ที่แท้จริงเนี่ยคือวิธีการทำเงินและทำให้คุณได้ไลฟ์สไตล์ในแบบที่คุณต้องการต่างหาก ดังนั้นนะครับถ้าคุณเป็นคนหนึ่งเนี่ยที่วันนี้เนี่ยยังไม่รู้ว่าจะทำอะไรผมอยากจะให้ตัดไอ้คำว่าเราเกิดมาเพื่อทำอะไรทิ้งไปก่อน มันเสียเวลาในการหานานมากนะครับ แต่ให้คุณถามว่าคุณจะทำอะไรเพื่อให้ได้ไลฟ์สไตล์ในแบบที่คุณต้องการ บางคนเนี่ยเขาแค่อยากเป็นแม่ที่ดีอยากมีเงินแล้วก็เลี้ยงลูกเขาก็ทำธุรกิจออนไลน์อะไรก็ได้ที่มาทำให้เขาเนี่ยสามารถมีเวลาเลี้ยงลูกได้บางคนอยากอยู่กับครอบครัวก็เหมือนกับวิทย์เป็นต้นบางคนนะครับอยากจะใช้ชีวิตชิลๆสบายๆนะฮะผมบอกได้เลยว่าถ้าคุณมีพรสวรรค์แต่คุณเอามาใช้หาเงินไม่เป็นและคุณก็ไม่ได้ไลฟ์สไตล์ในแบบที่คุณต้องการ มันก็ไม่ได้เรียกว่าความสำเร็จ แต่ถ้าคุณรู้วิธีการหาเงินแล้วได้ไลฟ์สไตล์ในแบบที่คุณต้องการด้วยเนี่ย รับรองครับว่าสิ่งนั้นเนี่ยถึงแม้คนรอบข้างจะมองว่าคุณไม่ประสบความสำเร็จอะไรก็ช่างแม่งคุณกล้าพูดว่าคุณมีความสุขที่ได้ตื่นมาทุกวันอันนั้นแหละครับคือพรสวรรค์ที่เหนือที่สุดที่มนุษย์มี แล้วคุณจะหาวิธีการทำเงินในแบบที่ตัวเองต้องการได้อย่างไรล่ะนี่เลยอีกแล้วนะครับเป็นหน้าที่ของวิทย์อีกแล้ววิทย์นะครับตลอดระยะเวลา2ปีเนี่ยนะครับผมเนี่ยใช้เวลาเดินทางไปสัมภาษณ์คนที่เขาประสบความสำเร็จแล้วก็ใช้ชีวิตรอดได้โดยไม่กินเงินเดือนนะครับเป็นคนที่เชื่อมั่นว่ายุคนี้เป็นยุคที่การเป็นลูกจ้างเนี่ยยากกว่าการเป็นนายตัวเองเหมือนกับวิทย์นะครับเพียงแค่คุณเข้าไปที่ www.startyourway.com นะครับแล้วก็เข้าไปที่โซนสัมภาษณ์นายตัวเอง นะฮะซึ่งในนี้จะมีกรณีศึกษาของคนที่เขาประสบความสำเร็จจากการสร้างธุรกิจและก็ได้ไลฟ์สไตล์ในแบบที่ต้องการด้วยพี่แพรเนี่ยนะครับเป็นคนที่ทำงานแล้ว8เดือนเนี่ยลาออกเลยคนนี้เพราะว่าเขาไม่ชอบไลฟ์สไตล์ของการทำงานประจำทุกวันนี้นะครับเขาเป็นแม่ที่น่ารักของลูกๆ2คนแล้วก็เป็นภรรยาที่น่ารักของสามีในแต่ละวันเธอทำหน้าที่แม่ได้อย่างดีเยี่ยมนะครับและไลฟ์สไตล์ของเธอก็อิสระสุดๆด้วยเธอทำธุรกิจให้เช่ารถซุปเปอร์คาร์โดยที่ตัวเองไม่ได้มีรถซุปเปอร์คาร์และก็เป็นอิสระโบยบินนะครับจากการทำเงินจากการให้เช่ารถซุปเปอร์คาร์ของคนอื่นนั่นเองพี่กายนะครับเป็นนักเขียนที่เกิดตกอับกระทันหันแล้วต้องเอาโน้ตบุ๊กเนี่ยนะครับไปจำนำนะฮะได้เงินมา 5,000 บาทแล้วก็เขาเนี่ยมีความฝันว่าเขาอยากจะเป็นผู้นำของครอบครัวมีเวลาให้กับลูกเขาจึงเริ่มต้นทำธุรกิจขายขนมที่บ้านนะฮะแล้วก็ภายใน7เดือนเนี่ยจากเงิน 5,000 นั้นเนี่ยก็เปลี่ยนเป็น1ล้านบาทแล้วถามว่าเขาทำได้อย่างไรเขาก็เล่าให้ฟังในคลิปนี้ทั้งหมดทุกขั้นตอนนะครับว่าเขาขายขนมยังไงเนี่ยทำให้เขามีรายได้ต่อเดือนเนี่ยนะครับเยอะมากพอที่จะทำหน้าที่สามีที่ดีผู้นำครอบครัวที่ดีแล้วก็พ่อของลูกที่ดีในเวลาเดียวกัน พี่พัส Start Your Way นะฮะเป็นคนที่ทำนะเป็นคนที่เป็นนายตัวเองสายนายหน้าอสังหาริมทรัพย์นะครับเขาก็มาแชร์ให้ฟังเลยว่าถ้าคุณอยากเป็นนายตัวเองสายนี้เนี่ยคุณจะต้องทำอะไรบ้างเพื่อที่คุณจะสามารถเป็นอิสระโบยบินและมีรายได้จากการเป็นนายหน้าขายทรัพย์โอ้โหเห็นไหมครับว่าเรามี case study เยอะ มากๆทุกแต่ละคนเนี่ยนะครับก็มาเล่าให้ฟังว่าตัวเองทำได้อย่างไรอย่างเช่นคูโป้เนี่ยตอนลาออกจากงานมาก็เหลือเงินอยู่แค่ 4,000 กว่าบาท นะฮะแล้วก็มีอะคูเลเล่1ตัวเขาทำได้อย่างไรครับภายในไม่กี่ปีเขามีเงินเก็บ 1,500,000 บาทอย่างพี่นุ่นอะทำงานประจำแล้วถูกบีบทำให้ต้องลาออกจากงานมาตอนนี้เขากลายเป็นเจ้าของนะครับร้านเฟอร์นิเจอร์สำหรับคอนโดโซฟา bed home ซึ่งปัจจุบันนี้นะครับเที่ยวมากกว่าทำงานอีกเขาทำได้อย่างไรในนี้ก็เล่าให้ฟังหมดเลยผมอยากจะบอกเลยนะครับว่าโลกของเราเนี่ยมันเข้าสู่ยุคใหม่แล้วยุคที่การเป็นลูกจ้างเนี่ยยากกว่าการเป็นนายตัวเองแต่ถ้าคุณบอกว่าเฮ้ยวิทย์ฉันเนี่ยก็อยากจะเรียนรู้แต่ว่าไม่มีเวลามากพอโอเคผมมีสินค้ามานำเสนอเลยนะครับนี่ถ้าคุณไม่อยากใช้เวลา160ชั่วโมงในเว็บไซต์ของ startyourway.com นะครับอันนี้ผมย่อทั้งเว็บไซต์เนี่ยให้เหลือแค่3ชั่วโมง ให้คุณเนี่ยไปฟังในรถได้เลยว่าเฮ้ยคุณจะต้องเริ่มต้น how to start your way อย่างไรถึงจะประสบความสำเร็จเป็นอิสระโบยบินได้สำหรับคนที่ขี้เกียจนะครับซื้อแล้วก็ไปฟังอยากฟังก็ฟังไม่อยากฟังก็หาเวลาว่างฟังแต่ถ้าเกิดคนขยันอยากจะเสพเนื้อหาทุกบทความในเว็บไซต์ของ Start Your Way คุณไม่ต้องซื้อ คุณอ่านฟรีได้เลยผมทำให้ฟรีๆเลยเพราะผมเชื่อว่าโลกเราอะครับประเทศของเราถ้าเรามีนายตัวเองเยอะๆประเทศของเราจะมีความสุข startyourway.com นะครับก็ขอเป็นกำลังใจนะครับให้กับคนที่กำลังจะเปลี่ยนแปลงชีวิตตัวเองจากลูกจ้างมาสู่นะครับสถานะนายตัวเองเนี่ยเรามีเวลาอย่างมากก็แค่70ปีมันสั้นเกินกว่าที่จะทำแต่เรื่องน่าเบื่อ Start Your Way ขอเป็นกำลังใจให้คุณประสบความสำเร็จในการสร้างเส้นทางในตัวเองครับอย่าลืมนะครับว่าพรสวรรค์ที่แท้จริงไม่ใช่ความสามารถในการทำเงินแต่พรสวรรค์ที่แท้จริงคือการหาวิธีทำเงินและทำให้ชีวิตของตัวเองมีความสุขต่างหากครับขอบคุณครับ